อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้นะครับ ถูกใจ ชาว 2T ยุค 90 อีกแล้วนะครับ ทางค่ายยามาฮ่าวันนี้ผมได้ JR 120 มารีวิวนะครับ พร้อมราคานะครับ ยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ ว่าจะถูกใจ เพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าไหมนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามรับชมครับ เห็นสภาพแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ดำทั้งคันเลยครับ JR 120 นะครับ อันนี้น่าจะเดิมที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เคยเจอมานะครับ มีแถมตัวดันโซ่มาให้ด้วยนะครับ JR 120 ตอนนี้กลับมาฮิตกันอีกแล้วนะครับ กลับมาปั้นนะครับทำความแรงนะครับ ตัวนี้นะครับราคาบอกได้เลยว่าไม่แพงเลยนะครับ จับต้องได้แน่นอนครับ เครื่องดีๆแน่นๆอยู่นะฮะ ระบบไฟออกครบนะครับ <coughs> อาทิตย์ก่อนก็รีวิวไป1คันนะครับ คันนั้นราคาแพงไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะฮะ คันสีแดงขาว ลองไป กลับไปดูได้นะครับ ทางช่องต๊ะรถเครื่องเก่า เข้า YouTube และกดดูได้เลยครับ คันนี้นะครับมีเล่มเขียวนะครับ ย้ำว่ามีเล่มเขียวนะครับ ราคา เปิดเลยดีไหม หรือว่าฟังเสียงเครื่องก่อน ไม่รอช้าครับ ฟังเสียงเครื่องก่อนดีกว่า <laughs> ไฟติดนะครับ แบตเตอรี่มีนะครับคันนี้ แต่ดัง ไฟเลี้ยวนะครับ ออกครับ ซ้ายขวาออกครบเลยนะครับ ไฟเบรก ไฟเบรกขาด ไม่เป็นไรครับ เสียงเครื่องเป็นยังไง ก็แน่นดีนะครับ ไม่ทันไรล้อหมุนแล้วครับ ไฟหน้าสว่างไสวเลย อ้าว ปุ่มปิด อ้าว ใช้ได้ครับ เผลอไปกดนะครับ ถือว่าแน่นๆเลยนะครับ เครื่อง เป็นไงครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้ว ใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เหมือนท่อมันตันๆนิดนึงนะครับ แต่เครื่องไม่มีปัญหานะครับ ราคานะครับ 6,800 บาทครับผม 6,800 บาท เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือว่าจะ แอดไลน์ทักมาทาง Facebook นะครับ คอมเมนต์ ใต้คลิปก็ได้ครับผม ติดต่อมาได้เลยครับ ทางช่องทางต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ 6,800 บาท JR 120 นะครับ สดๆร้อนๆวันนี้วันที่ 16 นะครับ กรกฎาคม 2564 เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาได้เลยครับ 6,800 บาทครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่กดติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดมอเตอร์ไซค์รุ่น เก่าๆยุค 90 นะครับ หรือว่า อาจจะมีรุ่นใหม่เข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่า สมชื่อครับ ต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ ก็จะ สไตล์เก่าๆมานะครับ แต่ก็ เครื่องยนต์เน้นคุณภาพใช้ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่ไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็จะพลาด รถดีๆถูกๆไปนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ JR 120 เนี่ย 6,800 บาทเนี่ย ไม่น่าจะมีขายแล้วนะครับ ราคานี้ <laughs> มีเฉพาะช่องผมนี่แหละครับ ต๊ะรถเครื่องเก่านี่แหละครับ ยังไงแล้วกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ รถ ที่เราต้องการเราถูกใจนะครับ อาจจะได้กับช่องของผมนี้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ และขอลาไปด้วย JR 120 คันนี้นะครับ 6,800 บาทครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ